ครับสวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับเรามาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ เรามาดูกบนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ผมเองก็เพิ่งเลี้ยงใหม่นะครับเพิ่งเอาลงสามร้อยตัวนะครับพอดี เจ้าของอัมภัยฟาร์มนะครับมาเห็นกระชังที่ผมทำไว้ตั้งใจจะเลี้ยงปลานะครับ แต่ก็มาแนะนำว่าเลี้ยงกบดีกว่านะครับ ก็เลย แบ่งเลี้ยงกบหนึ่งกระชังนะครับแล้วก็จะเลี้ยงปลาอีกหนึ่งกระชัง นะครับพี่น้องครับ เรามาดูกบนะครับสำหรับมือใหม่ นะครับเขาเอากบมาลงให้สามร้อย ตัวนะครับตัวละสามบาทแต่ก็ใหญ่มากนะครับพอดีรู้จักกัน นะครับ ก็เลยมาเลี้ยงไว้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับจะได้ครบวงจร ปลา ผมเลี้ยงแล้วนะครับ ต่อไปกบนะครับ แล้วก็ที่นาเราก็มีแล้วนะครับพี่น้อง นี่เรามาดูกบด้วยกันนะครับ เพิ่งปล่อยลงได้ ประมาณสามสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่ากบ มือใหม่นะครับมือใหม่จริงๆนะครับพี่น้องผมไม่เคยเลี้ยงนะครับแต่ก็เคยไปดูฟาร์มนะครับเคยมาดูฟาร์มเคยดูการ ขยายพันธุ์นะครับการเลี้ยงลูกออสการเลี้ยงแม่พันธุ์ผมไปดูหมดนะครับแต่ก็ไม่เคย ลงมือปฏิบัติจริงนะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับสามร้อยตัวนะครับ พี่น้องมาดูด้วยกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นกระชังลอยน้ำนะครับ ผมได้ปล่อยคลิปไปแล้วนะครับการทำกระชังลอยน้ำ นะครับแล้วก็ ข้างในนะครับ ก็ใช้ผักตบชวาเดี๋ยวผมจะเปิดให้พี่น้องได้ดูนะครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับดูได้ครับ ใช้ผักตบชวา เพื่อให้กบ หาที่เกาะลอยนะครับ หากเราไม่มีผักตบชวาก็ให้ใช้โฟม นะครับพี่น้อง หากไม่มีโฟมก็ใช้วัสดุตัวใดตัวหนึ่งนะครับที่มันลอย ได้นะครับแต่อันนี้กบก็ให้อาหารมาอิ่ม ท้องป่องเลยนะครับ ก่อนที่จะเอามาปล่อย นะครับ นี่แหละครับดูได้นะครับ ก็ตามที่ศึกษาดูไม่เปลืองอาหารนะครับเลี้ยงกบ พี่น้อง ก็เป็นบ่อที่ผมขุดในโมเดลสุดาฟาร์มนะครับ ตอนนี้ก็กำลังที่จะให้ช่างเดินสายไฟมานะครับเพื่อที่จะดูดน้ำขึ้นถังโน้นนะครับพี่น้อง คงจะเห็น ก็คงจะ สามวันสายไฟก็คงจะเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะทำคอกวัว นะครับคอกวัวในที่ดินยกสูง นะครับ เพราะว่ามันมีความจำเป็นนะครับพี่น้อง วัวนี่จำเป็นมาก คือผม ต้องการ ขี้ของวัวนะครับมาทำเป็นปุ๋ย เพราะว่าซื้อเขา ปีที่แล้วผมก็หาซื้อ สามสี่คันรถนะครับ แพง ก็เลี้ยงวัวสักสี่ห้าตัวนะครับเพื่อที่จะเอามูลมันมาใส่ที่นา แล้วก็ใส่พืชผัก ที่ปลูกนะครับ ก็วันนี้ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกบ นะครับมือใหม่นะครับผมมือใหม่จริงๆนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับชื่นชมกบ ก็คงจะรอดนะครับ เพราะว่าคนที่มาปล่อยก็บ้านติดๆกันนะครับ เขาจะมาดูแลให้ พอดี เขาเลี้ยงกบมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับแต่ แกก็เลยอยากจะมาเลี้ยงเพื่อลง YouTube จะได้ประชาสัมพันธ์เป็นวิทยาทานสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ เขารับประกันให้หมดนะครับไม่มีตาย และแกก็จะ ให้อาหารให้อะไรเองนะครับ ก็พี่น้องคอยติดตามนะครับกบ อันนี้ตัวละสามบาทนะครับ ราคา มิตรภาพนะครับ ก็ใหญ่พอสมควรก็พี่น้องคอยติดตามให้กำลังใจนะครับมือใหม่เลี้ยงกบ ผมพยายามเรียนรู้นะครับกบเพราะว่ามันขยายพันธุ์ง่าย ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ พี่น้องนะครับวันนี้แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ